เอาทับข้าวสวย <laughs> เดี๋ยวข้าวสวยถีบ <laughs> น้ำตาลก็ขู่น้องอยู่นั่นน่ะ เจอข้าวสวยถีบเป็นไงอ่ะลงมาทับข้าวสวยอ่ะ <laughs> เอออย่านะข้าวสวยอย่านะอย่านะ อืมไปแล้ว มีเพื่อนแล้ว ว้า ขึ้นเองเลยลูกขึ้นเองเลย เพื่อนหายหมดแล้ว มาหาแม่แม่ โอ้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 วิ่งหาข้าวปั้นเหรอลูกโอ้วิ่งหาข้าวปั้นเอาจะเข้าอุโมงค์อ่า ไม่เป็นไรนะลูกนะเจ็บนิดเจ็บหน่อยนะลูกนะ เพื่อนหนูจะได้เดินได้นะลูกนะโอ้เดินหาข้าวปั้น เพื่อจะ เข้าอุโมงค์ ข้าวปั้นแบ่งข้าวสวยนอนนะสิลูก ปั้นเอ้ยแบ่งข้าวสวยนอนด้วยลูก จะต้องซื้ออุโมงค์อันเดียวๆเพิ่มแล้วแหละแย่งกัน เด็กๆแย่งกัน ไม่เอาก็ได้ ถ้าสวยบอก ข้าวปั้นออกมาแล้ว เอาข้าวเหนียวเข้าไปลูกไปปั้นออกมาแล้ว ไม่ใช่สิข้าวสวยแม่พูดผิดโอ้แม่นี่ แน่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 ข้าวตังข้าวตัง <laughs> ข้าวสวย ดึงหางเอาไว้ดึงหางข้าวตังไว้ ตบตบเตรียมเต้ข้าวตังข้าวตังเบาๆ มาสิมาสิมาสิข้าวสวยทำหนักกว่านะ ข้าวสวยตบแรงกว่า อืมเล่นกันเบาๆนะคะลูกข้าวสวยก็อย่าทำแรงนะคะ รู้ไหม ข้าวตังแค่หยอกนะลูกนะ ข้าวสวยอย่าตบข้าวตังแรงนะคะโอ้โอ้โอกันโอกันโอโอข้าวตังโอ โอข้าวสวยขอโทษข้าวสวยขอโทษข้าวสวยไม่ทำแรงแล้วโอโอ โอข้าวตังอืม อืมรักกันนะลูกนะรักกันนะคะ โอ้ โอ้โอ้ข้าวตังโอ้ข้าวสวยขอโทษ ดีกันนะดีกันดีกันข้าวตังดีกัน ดีกันเร็วๆดีกับข้าวสวยเร็วๆดีกันดีกันนะ ดีกันนะ เอามือจับมือกันจับมือกันดีกัน ตังบอกไปแล้ว ข้าวตังก็อยากเล่นนั่นแหละ ข้าวสวยบอกรำคาญ รำคาญคนกลุ่มนี้ ใช่ไหมลูก จับมือจับขาตัวเองมากอด เก่งมากเลย อืมอืม มีแยบมีแยบมีแยบ มีแยบ ถ่ายย้อนสอนแสงอาจจะไม่ค่อยสวยนะคะพอดีถ่ายออกไปข้างนอกเบาๆนะตังตังเบาๆนะไม่ได้นะตังตังไม่ได้นะโดนโดนเขาเสือตบนะตบนะตบนะ <laughs> เข้าไปใกล้แล้วเตรียมตัวตบเลยนะอ่าเอาสิเอาสิเจอนะ เจอฝ่ามืออรหันต์นะข้าวตังนะอย่านะอย่าเชียวนะอย่าไปเล่นนะกับข้าวสวยอ่ะ เอ๊ะโน่นอ่ะไปเล่นกับข้าวปั้นข้าวเหนียวโน่นกับข้าวเหนียวโน่นข้าวสวยตบแรงนะลูก ไปแล้ว <laughs> เอ้ยเด็กๆเล่นกันสนุกสนานนะคะ หยอกๆกันนะคะผม ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ มีเรื่องให้ขำทุกวันครับไปแล้วครับอืม